สวัสดีครับผมวัยรุ่นโซนิคแดนอีสานครับมารีวิวโซนิคตัวใหม่แท้สตาร์ทมือนะผมเอกสารครบโอนนะผมภาษี64นะผม รถเครื่องเดิมนะผมสวยๆเลยนะผมเครื่องแห้งๆเลยนะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กแท้นะผมน่าจะของ LS นะผม ท่อเดิมไม่ผ่านะผมล็อกคอล็อกเบาะได้ปกตินะผม สวยนะผม ระบบไฟติดครบนะผมไฟวงไฟเบรกติดครบหมดนะผม เปิดสวิตช์ไฟเขียวขึ้นนะผม ขึ้นครับผม เกจน้ำมันใช้ได้ผมความร้อนใช้ได้ไฟเกียร์ขึ้นนะผม สตาร์ทมือนิ่มๆนะผม คาบูเดิมนะผมกรองเดิมนะ แต่ดังนะผม ไฟต่ำไฟสูงติดครบนะ เครื่องเงียบๆ ไม่ดังไม่ควรนะผมเครื่องเงียบกริบเลย ใครหาอยู่มาจัดนะผมรถอยู่บางปูนครสมุทรปราการนะผมมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะผมมัดจำก่อนส่งนะครับ ใครหาใช้งานอยู่ไม่ควรพลาดนะผมโอเคครับผมสวัสดีครับผม